ง่ายๆซื่อสัตย์คือไม่โกหกพ่อแม่ไม่ลอกการบ้านเพื่อน พวกนี้นะ ใช่ไหม ไม่โกหกพ่อแม่ใช่พอทำได้อาจารย์ไม่ลอกการบ้านเพื่อนเนี่ย แหม แต่ถึงลอกก็ลอกแบบอะไรฮะ เข้าใจไงไม่ใช่เขาเขียนยังไงเขียนตามหมด ต้องรู้จักคิดตาม ข้อที่สองมีวินัยเป็นยังไง คนมีวินัยต้องเป็นยังไงลูก คนมีระเบียบวินัย ต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่งปฏิบัติตามกฎหมาย กติกาของสังคม ข้อนี้สำคัญเลย <coughs> กฎกติกาที่เราตกลงกันตั้งแต่วันแรกเรียนวิชานี้เราตกลงว่ายังไงเอ่ย เข้ามาถึงต้องทำอย่างไร ครูเริ่มสอนแล้วต้องทำอย่างไร กิจกรรมต้องทำอย่างไร เห็นไหม เราต้องเคารพนะลูกนะเพราะอยู่คนส่วนใหญ่ ถ้าต่างคนทำตามใจตัวเองก็ลำบาก ทุกคนต้องยึดถึงประโยชน์ส่วนรวม ยึดประโยชน์ส่วนตนแล้ววุ่นวาย ถ้ายึดประโยชน์ส่วนตนเพียงคนเดียว ไม่แลเหลียวส่วนรวมจะเสียหาย เมื่อส่วนใหญ่ยับย่อยพลอยวอดวาย ส่วนของตนก็สลายไปด้วยกัน เนี่ยนักการเมืองทุกวันที่ พยายามสู้กัน ขัดแย้งกันอยู่ทุกวันเนี่ยนึกถึงประโยชน์ตนเองทั้งนั้น ก็เลยทำให้ประเทศชาติเป็นไงคะ วุ่นวายไปด้วย วุ่นวายไปด้วย ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลานัดหมาย นัดหมายการเรียนนัดหมายการพบเพื่อนนัดหมายการพบอาจารย์ นัดหมายไปไหนต่อไหนประมาณนี้ อย่างครูเองจะมีเวลาของตัวเองล็อกไปหมดเลยบางทีลูกศิษย์จะโทรมาวันนี้โทรมา2 ราย เรื่องวิทยานิพนธ์ ครูต้องบอกไม่ให้มายุ่งเกี่ยวเวลาเรียน ครูนัดเลยว่า 11:30 นไปพบที่ห้อง 11:30 นโทรมาอีกทีหนึ่ง เพราะครูสอนถึง 11 โมงแต่บ่ายโมงโทษทีสอนถึง 11 โมงพอเที่ยงปุ๊บก็ต้องเข้ามาสอนอีกแล้ว นะเพราะเมื่อกี้เที่ยงต้องรีบไปไอ้ 11 โมงต้องรีบไปกินข้าวแล้วก็ ไปที่ห้องทำงาน เพื่อจะไปส่งข้อมูลอะไรให้เขา ตรงต่อเวลานัดหมาย สำคัญพวกเราส่วนใหญ่ คนไทยเรื่องนี้เป็นไงครับ เห็นความสำคัญเรื่องเวลาไหมคนไทย ไม่เลย เวลาสำหรับคนไทย เป็นเรื่องยาก จนเป็น อะไรครับ เป็นลักษณะประจำชาติเขาเรียกว่า เวลา ไทย เวลานัดหมายไปไหนเขามักจะพูดว่ามาแบบ ไทย ไปแบบ มาแบบไทยไปแบบ เวียดนามหรือเปล่า ฮะมาแบบไทยไปแบบ เฮ้ยทำไมสำนวนนี้พวกเราไม่เคยได้ยินกันเลยเหรอ ฮะ เอ๊ะ น่าแปลกใจ น่าแปลก พวกเราเคยได้ยินกันว่ามาแบบไทยไปแบบ ฝรั่งไหม มาแบบไทยคืออะไร มาสายไง แต่ไปแบบฝรั่งคือไง หมดเวลาเป๊ะไป ไม่ใช่มาแบบไทยไปแบบไทยนะเปล่าคนไทยชอบแบบนี้ พวกเราเรียนหนังสือมาแบบไทยไปแบบฝรั่ง ลองอาจารย์สอนเกินเวลาเลยอาจารย์คะ หมดเวลาแล้วค่ะ ที่มา สาย อาจารย์สายไม่เป็นไร ไทยอย่างเงี้ยนะอาจารย์ทุกวิชาเป็นอย่างนั้นแหละ นี่คนไทยอย่างเงี้ยเขาจึงเรียกว่าเวลาไทยเวลานัดหมายอะไรกัน เวลาไทยหรือเปล่าถ้าไทยคืออะไร เลทได้ นักศึกษาต้องไม่ลืมนะว่าตรงต่อเวลามันบ่งบอกถึงคุณค่าของคน เป็นคนมีวินัยในตัวเองรักษาเวลาใคร คนที่ไปผิดเวลาบ่อยๆให้นึกถึงความรู้สึกของคนเขารอ กระวนกระวายรอ เป็น ทั้งชาติไทยเลยเรื่องเวลา ประชุมรัฐสภาประชุม10 โมง 10 โมงไม่ได้ประชุม 10 โมงครึ่งยังเก่ง เพอ 11 โมง ท่านอาจารย์ประโมทกับครูเนี่ยเป็นกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยมานาน นัดประชุม10 โมง ไม่เคยได้ตรง10 โมง นั่นคือคนไทย แต่ถ้าเวลาฝรั่งก็ต้องเป๊ะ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  เขาเห็นคุณค่าเพราะนั้นเราต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเอง บอกตัวเองว่าใครจะผิดเวลาช่างเขา แต่เราต้องไม่ ผิดเวลา เขาเรียกว่ามีวินัยในตัวเอง รู้จักเข้าแถวรับบริการต่างๆไหม คนไทยเราชอบมาทีหลังขอแซงคิว มาทีหลังขอแซงคิว เขาเรียกว่าระบบอะไรคะ ระบบ เส้นสายใครจะใช้ระบบนี้ต้องรู้จักละอายใจ เห็นใจคนเขารอ มาทีหลังแต่อยากได้ก่อน ใช้เส้น ใครมีเส้นใหญ่ โอ้โหสบาย เส้นเล็ก ดีกว่าเส้นหมี่ ส่วนคนไม่มีเส้น อดเลย กินแต่เกาเหลา <laughs> ไม่ได้ ถ้าคนมีวินัยต้องให้ความสำคัญคนก่อนหลัง แต่ถ้าจำเป็นมีอะไรเร่งด่วนจริงๆมันรอไม่ได้เพราะเลิกคอขาดบาดตายต้องขออนุญาตขอลัดคิวสักคิวได้ไหมเขายอมไหมถ้าเขายอมให้ก็โอเค เอาหนูด่วนจริงๆเมียจะคลอด พ่อจะมีปัญหาเอาอนุญาตอนุญาต เมื่อหลายปีก่อนครูเห็นฝรั่งนะประเทศรัสเซียนี่แหละ เขามีปัญหาเรื่องธนาคารจะเจ๊งอะไรประมาณเขายืนคิวเข้าแถวเพื่อจะกด ATM ที่ตู้ยาว2 กิโลนักศึกษา1 2 กิโลยืนจากนี้ไปถึง โน่นแหละประตูรักศักดิ์ชมูล แต่คนไทยไม่เอา มาสุดท้าย มุดมุดมุดไปขอคิวข้างหน้า ใครจะทำช่างเขาแต่เราอย่าทำ เห็นไหม เริ่มตั้งแต่เข้าแถวซื้ออะไรก่อน อาหาร วางแผนปฏิบัติให้เป็นระบบรู้จักวางแผนตัวเองไหม วางแผนคนที่มีวินัยนะลูกนะไอ้หนูคนที่มีวินัยต้องวางแผนตัวเองให้เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน วางแผนทำงาน ต้องทำอย่างไร คนที่มีวินัยในการใช้เงินต้องรู้จักวางแผนการใช้เงิน ค่าหอ 1,500 ค่าอาหารเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่แบ่งปัน คนมีวินัยในการทำงานต้องวางระบบงานดีงานอันไหนสำคัญกว่า1 2 3 4อะไรมาก่อน ควบคุมตนเองให้อยู่ในระบบระเบียบได้ คุมใจตัวเองได้ ใช่ไหม เมื่อวางแผนจะใช้เงินอย่างมีระบบเนี่ย วันนี้เกิดเดินไปจะตลาดจตุจักรเห็นของสวยอย่างหนึ่งอยากซื้อเหลือเกิน เดิน2 รอบแล้ว แต่เดินซื้อปุ๊บตังงวดนี้มีปัญหาแน่เลยก็ต้องคุมใจคุมความอยากได้ นึกออกไหม คุมกิเลสตัณหาตัวเองให้มันได้ โดยเฉพาะใครเป็นคนกิเลสหนาตัณหาจัด ก็ต้องคุมอะลูก ความอยากไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ รอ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  รู้จักรอ รู้จักคอย โอกาสที่มันเหมาะสม เขาเรียกว่าคนมีวินัย ข้อที่3มีจิตสำนึกที่ดี คนมีจิตสำนึกดีเป็นไงลูก รับผิดชอบต่อตัวเองเห็นไหมสำนึกตลอดเวลา เช่นครูบอกเราเสมอว่าขณะนี้เรามาทำอะไรคะทำอะไรลูกขณะนี้ทำอะไร เรียนไง มาเรียนไงต้องบอกยังมาเรียนไม่ใช่มาคุยโทรศัพท์ เรื่องคุยเรื่องหลัง เนี่ยอาจารย์เฉลาเนี่ยตอนบ่ายนี่ปิดโทรศัพท์เลยไม่รับแล้ว ปิดแล้วนี่ปิดแล้ว ห้องสอนไม่ช้านี่เปิดหน่อยเหมือนกันเปิดแล้วลูกสาวโทรมาเรื่องด่วนครูบอกด่วนแล้วรอได้ไหมลูกถ้ารอได้เที่ยงคุยกัน เขาบอกรอได้ครูให้รอ แต่นี่ปิดแล้วปิดเลยเนี่ยไม่รับ เขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อตัวเองครูต้องรับผิดชอบต่อความเป็นครูที่มาสอนเราเนี่ย เต็มที่ จิตสาธารณะไหม จิตสาธารณะแปลว่าอะไรลูกนึกถึงคนอื่นนึกถึงส่วนรวม นึกถึงส่วนรวม จะทำอะไรแล้วต้องเอ้ย ส่วนรวมเสียหายไหมเช่นฟังให้ดี จะทำอะไรแล้ว ขณะนี้ เราเป็นนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย มีตราพระราชลัญจกรที่หน้าอกแล้วนะครับ ฟังดีนะ บางคนอาจจะรู้แล้วล่ะบางคนอาจจะยังไม่ซึ้งขอ ย้ำก็แล้วกัน เข็มที่ติดหน้าอก เข็มติดหน้าอก เขาเรียกอะไรลูก เรียกชื่อให้เต็มคือตราอะไรลูก ตรา พระราชรัญจกร โอ้จำยาก ก็ต้องจำอ่ะพระราชรัญจกร แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไรหนู ตราเครื่องหมายประจำในหลวงรัชกาลที่9เครื่องหมายประจำในหลวงรัชกาลที่9พวกเราเห็นเครื่องหมายมหาลัยราชมงคลไหม รูปร่างคล้ายเรา แต่มีส่วนต่อเติมที่แตกต่างเพราะราช มงคล เราราชภัฏ40 แห่งมหาลัยราชภัฏ อันเดียวกันแต่ตัวหนังสือต่างกัน เราราชมงคลคล้ายกันแต่ส่วนต่อเติมต่างกัน แปลว่าเราเป็นคนของพระราชา เพราะนั้นจะทำอะไรก็ต้องนึกถึง พระองค์ท่านด้วย นึกถึงมหาวิทยาลัย ถูกไหม จะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็ถ้ามันดีก็มหาลัยได้ประโยชน์ถ้ามันเสียมหาลัยเสียประโยชน์ นักศึกษาเคยสังเกตไหมครับว่าถ้านักศึกษาคนหนึ่งมีปัญหา เวลาหนังพิมพ์ก็ลงข่าวเขาใช้คำว่าไง นักศึกษาราชภัฏ อาจารย์ราชภัฏ ที่ไหนก็ไม่รู้40แห่งทั่วประเทศเลย พอไปอ่านเนื้อใน พอถึงบอกว่างามหน้านักศึกษาราชภัฏยกพวกตีกัน ค้ายาบ้า จับนักศึกษาราชภัฏค้ายาบ้า พอเราอ่านเห็นหน้าเห็นภาพเป็นไงเฮ้ย เราราชภัฏหรือเปล่าโลก เป็นไง นี่เขาเรียกว่าจิตสาธารณะ เอาใกล้เข้ามาหน่อย ใกล้เราอีกห้องเราเอกเรา เวลาเรียนห้องไหน ก่อนเดินออก ครูก่อนนี้ครูเคยเห็นประจำแล้วมักจะว่าเตือนประจำ เดินออกพัดลมเปิดหมุนติ้วตั้ง4ตัวไฟสว่างไสว ไม่มีใครปิดไฟเลย เห็นประจำก่อนนี้ที่อาคารหนึ่ง โต๊ะเก้าอี้วางละเกะละกะ บางคนบอกไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวมีแม่บ้านมาปิด แม่บ้านมาจัดเก้าอี้ใหม่ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่นึกถึง ไม่มีขาดจิตสาธารณะถูกไหม ค่านิยมของมหาวิทยาลัยเราว่าไงลูก ค่านิยมของมหาวิทยาลัยว่าไงมหาวิทยาลัยนะ IPM เห็นไหมป้ายก็เขียนอะ ผลสำฤทธิ์ ทำงานผลสำฤทธิ์มีจิตสาธารณะนะ จิตสาธารณะนะ เห็น แนวคิดนโยบายของกองพัฒนานักศึกษาเขาเขียนติดตามอาคารต่างๆเขียนว่าไง เขียนว่าไงเคยเห็นไหมตัวสีชมพูชมพูเคยเห็นไหม แวบๆไหม แวบๆไหม ไม่แวบอ่ะชั่วโมงหน้าจะมาถาม ไฟรู้แค่ไหนจะมาถาม มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ ประหยัดและออม หนูถามตัวเองลูก ค่าใช้จ่ายทุกวันนี่ประหยัดไหม ช่วยแม่ประหยัดไหมฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่า อ้าว ถามข้อเท็จจริงนะ ยกมือตามจริงนะ ถ้าใครไม่ยกมือตามความจริง ขอให้สอบตกวิชานี้ตกทุกวิชาด้วย